สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอุ้มครับห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับครูอุ้มได้จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับและผลการสอบ อาร์ ที หรือ Risk Test นะครับที่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนบ้านพระเพิงของเราสูงกว่าระดับประเทศทั้งสามสาระเลยนะครับและวันนี้ครูอุ้มเองนะครับจะมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคุณครูป หนึ่ง ที่กำลังจะ เปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาถึงนี้วันนี้มาพบกับครูอุ้มนะครับคุณครูอำพลกำไรเงินจากโรงเรียนบ้านพระเพิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งเรามาดูกันครับว่าตลอดระยะเวลาที่ครูอุ้มสอนป หนึ่ง มาทำไมเด็กนักเรียนห้องครูอุ้มถึงอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง เลยเดี๋ยวเรามาดูกันในกิจกรรมการเรียนการสอนของครูอุ้มในวันนี้ครับ ครับและสำหรับชั่วโมงแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก่อนอื่นที่เด็กๆป หนึ่ง จะอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้สะกดคำได้อันดับแรกเลยคุณครูครับ รวมถึงท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับสิ่งแรกที่เด็กๆจะอ่านหนังสือได้จะทำให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้นั้นก็คือเด็กๆจะต้องจำพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวและออกเสียงพยัญชนะนั้นให้ได้และก็รู้เสียงของสระทุกตัวนะครับก่อนอื่นนะครับวันนี้เราจะเอาพยัญชนะกลุ่มแรกนะครับที่ง่ายที่สุดเวลาเราเอามาผสมกับสระนะครับแล้วเด็กจะสามารถสะกดได้ง่ายก็คือพยัญชนะจากกลุ่มอักษรกลางได้แก่ก จ ด ต บ ป อนะครับหรือที่คุณครูเคยได้ยินว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นแหละครับเป็นการที่เราท่องจำมาตั้งแต่เราเป็นสมัยเด็กๆนักเรียนเลยวันนี้นะครับครูอุ้มก็จะพา เด็กๆป หนึ่ง นะครับที่กำลังดูครูอุ้มอยู่ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาจดและก็ออกเสียงตามครูอุ้มนะครับ ภาษาไทยไม่ได้ยากอย่างที่เด็กๆคิดเลยถ้าเด็กๆเข้าใจและจำเสียงของพยัญชนะและสระได้ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะอ่านออกเขียนได้อย่างแน่นอนครับครับก็มาถึงช่วงในการออกเสียงนะครับก่อนอื่นที่เด็กๆรู้ไหมครับว่า พยัญชนะเหล่านี้มันออกเสียงอย่างไรครูอุ้มขอบอกเด็กๆก่อนว่า กิจกรรมที่ครูอุ้มใช้ในการสอนเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านพระเพิงของครูอุ้มเนี่ยนะครับที่สามารถทำให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้นั้นก็คือเด็กๆจำจากสีซึ่งทฤษฎีด้านหลังนี้เห็นไหมครับครูอุ้มแยกสีให้เห็นเลยก็คือสีพยัญชนะต่างหากสระต่างหากอันนี้เป็นนวัตกรรมจากโรงเรียนบ้านหนองแกที่ครูอุ้มได้นำมาใช้เมื่อสี่ปีที่แล้วตั้งแต่ป ป สาม ที่กำลังจะขึ้นป สี่ ปีนี้นั่นแหละครับคือปีแรกที่ครูอุ้มนำไปใช้และผลปรากฏว่าเด็กๆอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับครูอุ้มภาคภูมิใจมากที่ได้จัดการเรียนการสอนโดยเอานวัตกรรมจากโรงเรียนบ้านหนองแกนี้มานะครับก็คือนวัตกรรมแยกสีพยัญชนะสระนะครับ สีทำให้เราเนี่ยได้จำได้ง่ายขึ้นนะครับเด็กๆเชื่อไหมว่าเมื่อเด็กๆเอาพยัญชนะและสระตัวเดียวกันเนี่ยสีเดียวกันเนี่ยเด็กบางคนอาจจะออกเสียงไม่ถูกไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนก่อนอันไหนหลัง แต่เมื่อเราได้นวัตกรรมจากโรงเรียนบ้านหนองแกนั้นมาแล้วนะครับเราก็เอาพยัญชนะหนึ่งตัวสีหนึ่งสีแล้วก็สระอีกหนึ่งสีแยกให้เห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งสีที่ใช้ในการสะกดนั้นมีทั้งหมดสี่สีได้แก่สีดำสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเอ่อสีเขียวครับ แต่ละสีนั้นเราจะออกลำดับที่เท่าไหร่ก็คือสีดำจะต้องออกมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยออกเสียงอันดับที่หนึ่งเลยคือสีดำสีที่สองคือสีแดงและสีที่สามสีน้ำเงินสีน้ำเงินนั้นเรายังไม่ได้นำมาสอนเด็กๆเพราะว่าสีน้ำเงินนั้นเป็นตัวสะกดนะครับและสีที่สี่คือสีเขียวสีเขียวนั่นก็คือวรรณยุกต์วรรณยุกต์ก็มีอยู่สี่ตัวก็คือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานั่นเองครับและวันนี้ครูอุ้มจะพาเด็กๆมากลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มแค่ อักษรกลางที่มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวแล้วก็สระอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัว ถ้าเด็กๆได้กลุ่มนี้ก่อน นะครับเด็กๆสามารถออกเสียงได้เด็กๆสามารถรู้ว่าพยัญชนะตัวนี้ออกเสียงอย่างไรสระตัวนี้ออกเสียงอย่างไรเด็กๆก็จะอ่านหนังสือออกอ่ะเดี๋ยวมาทำตามครูอุ้มเลยนะครับว่าคำนี้ออกเสียงอย่างไรอ่ะตามครูอุ้มมาเลยครับ อ่ะเด็กๆครับเด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาจดแล้วออกเสียงตามครูอุ้มเลยครับตัวนี้เด็กๆรู้ไหมครับว่าตัวนี้คือตัวอะไร อ่าตัวนี้คือกอไก่อ่ะออกเสียงตามครูอุ้มก่อนนะครับกอไก่ จอจานดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อ่ะแล้วเด็กๆจะรู้ไหมครับว่าเสียงนั้นมันออกอย่างไร ให้เด็กๆอ่านว่ากอไก่อ่ะกอไก่เป็นสองพยางค์กอไก่อ่ะคำว่ากอกับคำว่าไก่อะไรมาก่อนกัน อ่ากอกอมาก่อนก็แสดงว่ากอไก่ต้องออกเสียงกออ่ากอไก่ออกเสียงกอจอจานอ่าจอมาก่อนจานก็แสดงว่าจอจานต้องออกเสียงจอดอเด็กอ่าดอมาก่อนเด็กก็ต้องออกเสียงดออ่าตอเต่าตอเต่าตอมาก่อนเต่า ตอเต่าก็ต้องออกเสียงตออ่าบอใบไม้บอบอใบไม้มีสามพยางค์ครับสามพยางค์คำไหนขึ้นออกเสียงก่อนบอใบไม้คำว่าบอคำว่าใบคำว่าไม้อันไหนมาก่อนอ่าคำว่าบอมาก่อนแสดงว่าบอใบไม้นั้นต้องออกเสียงบอครับ ปอปลา ปอปลาออกเสียง ปอเพราะว่าปอมาก่อนปาต้องออกเสียงปอนะครับส่วนตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือออ่างอ่าอมาก่อนอ่างแสดงว่าออ่างจะต้องออกเสียงออ่า อ่ะออกเสียงใหม่พร้อมกัน กอไก่ กอจอจานจอดอเด็กดอตอเต่าตอบอใบไม้บอปอปลาปอออ่างออ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับเด็กๆเก่งมากเลยนะครับอ่าถ้าเด็กๆออกเสียงพยัญชนะถูกต้องแล้วเดี๋ยวครูอุ้มจะพาเด็กๆไปออกเสียงสระวันนี้นะครับเมื่อได้แล้วเราก็จะเอาสระกับพยัญชนะเนี่ยมาบวกกันและออกเสียงให้เด็กๆเอามาผสมกันและอ่านออกเสียงได้ง่ายขึ้นเด็กๆจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างที่เราคิดไว้เลยเราคิดว่ามันยากแต่พอเราได้มาเรียนกับครูอุ้มแล้วเรารู้แล้วออกเสียงยังไงมันง่ายขึ้นแล้วเด็กๆก็จะรักในการอ่านแล้วเวลาเด็กๆเห็นตัวหนังสือเห็นพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆก็จะจะจับมาอ่านอ่ะเมื่อพยัญชนะออกเสียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาออกเสียงสระพร้อมกันครับ อ่ะเมื่อเราออกเสียงพยัญชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาออกเสียงสระอ่ะเด็กๆลองดูสิครับว่าสระตัวนี้คือสระอะไร สระอะอ่าถูกต้องครับสระอะต้องออกเสียงอะอ่า คำว่าสระเราไม่ต้องไปออกว่าสระมาก่อนมันต้องออกเสียงสระอะออกเสียงสระไม่ใช่ครับสระอะอ่าเมื่อมันออกอะลงท้ายก็ต้องออกเสียงอะสระอะออกเสียงอะอ่าสระอาออกเสียงอา สระอิออกเสียงอิ สระอีออกเสียงอี สระอึออกเสียงอึ สระอือออกเสียงอือ สระอือทำไมครูอุ้มถึงมีแบบสองรูปแบบคือสระอือที่มีสระอด้วย อ่าสระอือธรรมดาแล้วก็สระอือที่มีสระอด้วยเพราะอะไรอ่าจำไว้เลยว่าถ้าเป็นสระอือที่มีสระอแบบนี้ด้วยแสดงว่าสระอือคำคำนั้นไม่มีตัวสะกดนะครับถ้ามีตัวสะกดจะเป็นแค่สระอือตัวเดียวนะครับเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาตัวสะกดจะมากินออ่างออ่างจะหายไปตัวสะกดจะมาแทนที่ออ่างแล้วก็จะเหลือแค่สระอือตัวเดียวครูอุ้มถึง ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะครับถ้าเป็นสระอือแบบนี้คือสระอือที่มีตัวสะกดนะครับแต่ถ้าสระอือแบบนี้คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดอ่าต่อไปตัวสุดท้ายอ่าตัว อีกตัวหนึ่งคือสระอะไรครับอ่าสระอูออกเสียงอูอ่าสระอูออกเสียงอูอ่าทีนี้เมื่อเด็กๆออกเสียงตามครูอุ้มแล้วเด็กๆมาออกพร้อมกันครับพร้อมกันกับครูอุ้มเลยนะครับสระอะออกเสียงอะสระอาออกเสียงอาสระอีออกเสียงอีสระอีออกเสียงอีสระอือออกเสียงอึสระอือออกเสียงอือ สระอือออกเสียงอือสระอุออกเสียงอุสระอูออกเสียงอูอ่าเด็กๆรู้ไหมครับว่า เมื่อเด็กๆออกเสียงพยัญชนะเรียบร้อยแล้ว ออกเสียงสระเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆรู้ทั้งเสียงพยัญชนะและเสียงสระ และต่อไปการเอามาผสมกันเด็กๆจะไม่ยากเลย วันนี้นะครับครูอุ้มก็จะมีแค่ พยัญชนะกับสระให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่อยู่กำลังสอนเด็กๆอยู่นะครับ ให้ลูกๆของท่านออกเสียงให้คุณครูอุ้มฟังหน่อย ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ แล้วลงมาใต้คอมเมนต์คอมเมนต์คลิปคลิปนี้นะครับ อย่างเช่นกอไก่ออกเสียงกอจอจานออกเสียงจอ ดอเด็กออกเสียงดอตอเต่าออกเสียงตอบอใบไม้ออกเสียงบอปอปลาออกเสียงปอออ่างออกเสียงอแบบนี้นะครับ นี่คือชั่วโมงแรกของการเรียนของเรา คือเราจะต้องทบทวนทั้งพยัญชนะสระให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดเรารู้พยัญชนะนี้ออกเสียงอย่างไร สระตัวนี้ออกเสียงอย่างไร ถ้าพวกเรารู้แล้วไม่ยากต่อการเอามาผสมคำและเอามาอ่านได้เลยครับอ่ะคุณครูอุ้มขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชั่วโมงแรกเราพักไว้แค่นี้ก่อน เราทบทวนแค่พยัญชนะกับสระออกเสียงให้ถูกถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงมาใต้คอมเมนต์ของคลิปที่ครูอุ้มกำลังจะลงนี้นะครับ ถ้าเด็กๆคนไหน ออกเสียงถูกต้องนะครับ ออกเสียงได้ถูกต้องเขียนได้สวยงาม เดี๋ยวครูอุ้มจะมีรางวัลเป็นไฟล์บัตรคำส่งให้ เอาไปฝึกอ่านกัน นะครับ วันนี้ครูอุ้มก็จะขอ จบการสอนชั่วโมงแรกคือการทบทวนสระพยัญชนะให้เรียบร้อยก่อน เราจะเรียนกันทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะครับ คือ สี่ ชั่วโมงแรกจะเป็นการทวนพยัญชนะกับสระให้หมดเรียบร้อยเลย ส่วนชั่วโมงที่ ห้า เราก็จะ มาเอาพยัญชนะกับสระนั้นมาผสมกันและฝึกให้เด็กๆสะกดกัน แต่วันนี้อย่าลืมนะครับ การบ้านที่ครูอุ้มฝากไว้ เด็กๆอย่าลืมว่าเด็กๆต้องฝึกอ่านให้บ่อยๆ ถ้าฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วมันจะเข้าไปในสมองของเรา แล้วจะทำให้เราจำและจะทำให้เรารักในการอ่านหนังสือ และจะอ่านหนังสือได้เร็วขึ้น อย่าลืมครับ เมื่อฝึกอ่านแล้วให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ครูอุ้มกำลังจะลงนี้นะครับว่า พยัญชนะออกเสียงอย่างไร สระออกเสียงอย่างไร เมื่อเด็กๆถ่ายลงมาแล้ว คลิปไหนที่อ่านเก่งๆ เดี๋ยวครูอุ้มจะส่งรางวัลไปให้เป็นไฟล์บัตรคำให้เด็กๆไปฝึกอ่าน รักครูอุ้มน้อยๆแต่รักครูอุ้มนานๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับคนที่กำลังทำคลิป และช่วงสถานการณ์บ้านเมืองของเราที่อยู่ในขั้นวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด สองพันสิบเก้า นี้ สิ่งสำคัญที่สุดและสะดวกสบายที่สุดก็คือการเรียนผ่านออนไลน์ ให้กดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆกลุ่ม เพื่อจะ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับคุณครูป หนึ่ง และผู้ปกครองที่มีลูกกำลังจะขึ้นป หนึ่ง ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องห้องเรียนครูอุ้มด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูอุ้มและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ